นี่ไงเพื่อนๆอุ้มกำลังจะพาไปสะพานตรงนี้แหละ
โอ้โห
เดี๋ยวเลย ตอนนี้นะคะเราขับรถมาอยู่ที่เมืองโคโคโนเอะนั่นเองและสะพานที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะคะชื่อว่าโคโคโนเอะยูเมะโอซุริบาชิ
ครับ ครับผมเป็นสะพานคนเดิน
ใช่เป็นสะพานแขวนคนเดินที่ยาวเป็นอันดับ2ของประเทศญี่ปุ่น
ครับผมแต่เขาบอกว่าสูงอันดับหนึ่งเลยนะ
ใช่แล้วยาวอันดับ2แต่สูงอันดับ1
ตื่นเต้นนะ
กลัวความสูงเปล่า
ใช่ไง
<laughs>
โหเจ๊
อืม
ก้าวต่อไปของผมจะเข้าสู่ความเป็นสะพานจริงๆแล้วนะตรงนี้ยังเป็นตอหม้ออยู่นะ
อืม อืม
ก้าวที่ออกไปนี่นะคนที่กลัวความสูงเหมือนผมอาจจะมีความแบบเสียวๆนิดนึง ไม่นิดอ่ะตอนนี้เสียวเลยอะ
<laughs> ตอนนี้น่าเจือนๆแล้วนะเนี่ย
หัวฟูเลยเนี่ย
<laughs> ไป
ไป ตรงกลางไม่รู้ป่ะ
มีมองเห็นด้วย
ตายแล้วอุ้ย
ชัดมากด้วย ฝั่งนี้ก็เป็นน้ำตกฝั่งนี้ก็เป็นลำธาร
โอ้ยสูงมากเลยนะอุ้ย
ใช่แกอย่าไปมองข้างล่างดิแกมองรอบๆ
มองรอบแล้วแต่ว่ามันมีแบบความที่เป็นสะพานแขวนเนี่ยนี่บอกว่ามันจะมีความให้ตัวได้
อืม
พอมันให้ตัวได้เนี่ยพอผมยืนนิ่งๆเนี่ย
<laughs>
มันรู้สึกเลยว่าแบบ วิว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 เนี่ยอันนี้ไม่ใช่เล่นนะครับไอ้ผมกลัวจริงๆนะคือตอนแรกอ่ะมองไกลๆเอ้ยเจ๊ไม่เอามองไกลๆอ่ะไม่รู้สึกอะไรแต่พอขึ้นมายืนจริงปุ๊บมันเสียวจริง
ดึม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 
คือ มันไม่ได้เสียวรถไฟเหาะอ่ะ เฮ้ย แต่มันเสียวแบบความจินตนาการไปเองของตัวเองนึกออกปะ
แล้วที่มันเพิ่มความเสียวไปกว่านั้นเพื่อนๆมองไปรอบๆเนี่ยมันก็ดูสูงมากแล้วเพราะว่าเราอยู่เหนือน้ำตกอีกแล้วก็พอดีมันมีเมฆหมอกเข้ามาเลยเหมือนว่าเราเดินแบบเหนือเมฆเลยอ่ะ
อืม ใช่
ที่สำคัญคือตรงร่องเนี้ย
อืม
มันก็มองเห็นแบบเห็นพื้นข้างล่างตลอดอ่ะ
อย่าไปชี้เขาดูสิเดี๋ยวเขาให้ผมก้ม
ก็ฉันไม่กลัว
น้ำตกเหลืออันนิดเดียวเองดูดิ
อืม
ไอ้เดินถูมือจะไหม้แล้วเนี่ย
<laughs>
จะไม่ให้เสียวได้ไงครับสูงมากเลยนะฮะแต่ต้องทำหน้าที่พิธีกรนะครับในการอธิบายเพื่อนๆฟังหน่อยว่า มันสูงขนาดไหนเปรียบเทียบให้ฟังครับนี่ฮะ โอซาก้าโอ้ยสั่นสั่นสั่นโอซาก้าโจครับ36 เมตรนะฮะอยู่ตรงนี้ อันนี้ครับประตูชัย49 เมตรจีนาการตามนะครับ ที่เราเห็นใหญ่ๆเลยครับฟุกุโอกะโดม84 เมตร ถัดมาอันนี้เด่นชัดมากๆครับเทพีเสรีภาพ93 เมตร นี่ฮะกำลังอินเทรนด์ไม่รู้เกี่ยวอะไรด้วยนะฮะก็อดซิลล่าครับ100 เมตรพีระมิด146 เมตรและตอนนี้ผมยืนอยู่ตรงนี้173 เมตรครับผม เฮ้ย อะไรเนี่ยเล่นอะไรคนอธิบายอยู่เจ๊ก็
เอาเขาบอกว่าตรงนี้นี่คือเป็นจุดแบบนี่เขาบอกว่าให้ look at the feet
โอ้ทิวสปอร์ตจุดที่น่ากลัวที่สุด
มองที่ปลายเท้าสิมองดิที่ขา
มองอะไร
ตรงนี้เฮ้ยตรงนี้วิวสวยนี่น้ำตกไหลสวยมากเลยแกเนี่ยดูดิ
ไม่กลัวเลยอะได้ไงอะ
ดีนะมันสวยดูดิวิวข้างล่างอะเนี่ย
เหล็กเขาไม่รับน้ำหนักเจ๊นะ เอ้ยอย่าเขย่ามันสั่น เนี่ยเห็นไหมเล่นอย่างเงี้ยแล้วสะพานก็สั่น แล้วยังไงเนี่ยไปแล้วแล้วเมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ยวันนี้เฮ้ยเจ๊รอด้วย
ค่อยๆก้าวนะคะคุณลูกค้าคะ
เจ๊
ไม่เป็นไรนะคะ โอเคนะคะซ้ายขวาซ้าย
เดินเดิน
ซ้ายขวาซ้ายขอให้ไว้ใจเราค่ะเราจะดูแลคุณเอง
มองข้างล่างก็ไม่ได้ มองข้างๆก็ไม่ได้
<laughs> ตรงนู้นสวยค่ะคุณลูกค้า
ต้องเงยหน้าอย่างเดียว
ตรงนี้ก็สวยค่ะ คุณลูกค้า
อย่า เดี๋ยวหล่นลงไปทั้งคู่อย่า
โอ้ยถึงที่พักแล้ว คืนนี้เราจะพักกันกลางหุบเขาเลยนะคะ คืนนี้เรานอนห้องเดียวกันนะ
เอางั้นเลยเหรอ
เออ
จริงไหมเนี่ย
ห้องกว้างขนาดนี้ห้องก็เป็นแบบเสื่อทาทามินะคะเพื่อนๆก็นอนกันสไตล์เดียวกันแบบ10เสื่อกว้างกำลังดีเลยนอน2คนนี่สบายมากราคาเนี่ยรวมอาหารเช้าอาหารเย็นคนละ
ครับ
15,000 กว่าเยนนิดๆเอง
ไม่แพงเลย
ไม่แพงไม่แพง
คุ้ม
ใช้ได้เลยแล้วก็มีออนเซ็นดีๆด้วยพี่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะไปเปลี่ยนชุดดีกว่าแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ทำไมพูดอะไรช่างรู้ใจตลอดเลยคนเนี้ย
<laughs> หิวใช่ไหม
ฮะ
ไปเปลี่ยนชุดยูกาตะ
ไป ลุย โหเจ๊ สุดอลัง อันนี้พิเศษขึ้นมาหรือว่ารวมใน
<laughs>
15,000 นิดๆเมื่อกี้
รวมแล้วอาหารเย็นอาหารเช้ารวมแล้ว
ดีมาก
ก็คือจะได้หน้าตาแบบนี้เลยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมานะคะตอนแรกคิดว่าจะปิดรายการตรงนี้เลยแต่ว่าโอ้โหพอเห็นอาหารแล้วเดี๋ยวแนะนำเพื่อนๆหน่อยดีกว่า
ครับ ได้เลยมีอะไรบ้างเนี่ย
นี่ อย่างเซตเขาก็จะมี เนื้อวากิว
โอ้
เห็นไหมนี่จากฝั่งเกาะ
ยมัน
kyushu เลยลายนี่แบบโอ้โหฝุดๆ
เขาก็มีเหมือนกันของเขาเนี่ยเป็นหมูกับไก่นะครับนี่
แล้วก็มีซาชิมิเนื้อปลาเงาเงาเลยมีปลาคาซึโอะด้วย
อันนั้นซาซิมิใช่ไหมของเขามีสลัดแฮมครับผม
ใช่แล้ว อ๋อ
มีทั้งแฮมสดแล้วก็แฮมแบบแฮมสุกใช่ไหม
ใช่แล้วแล้วก็มีทั้งแบบน้ำซุปมีทั้งไข่ตุ๋นมีทั้งของหวานและ นี่
ว้าว
ข้าวอบ
ทรงเครื่อง
เต็มๆไหนๆก็ไหนๆละโอ้โหเดี๋ยวชิมให้เพื่อนๆดูสักคำสองคำก่อนดีกว่าเนาะ
ได้เลยครับเดี๋ยวขอย่างกันเลยแล้วกันนะ
ระหว่างนี้เดี๋ยวชิมปลาดิบให้ดูเลย
ได้ครับ
ชิ้นหนา1 เซนได้เพื่อนๆหนามาก
ดีไหม
พอเขาหั่นหนา มันเลยทำให้เราแบบเต็มปากเต็มคำอ่ะ
ได้ texture ของผมสุกแล้วเจ้
เอาเลย
อ๋อโอ้ย
โอ้โห มัน
เด้ง เด้งทุกคำเด้งทุกคำ
คึกคักคึกคัก หลงรักเนื้อ kyushu ฉ่ำมากเลยมันละลายออกมาเลย ต้องต่อชิ้นต่อไป ห้ามหยุดเดี๋ยวอารมณ์จะเปลี่ยน
ผมต้องบอกว่ามื้อนี้นะครับเป็นคาเซงกิที่คุ้มค่ามากๆเลยทั้งราคาเท่านี้คุณภาพแบบนี้ดี
ใช่แล้วพี่ก็ว่างั้นเพราะว่าวันนี้นอกจากเราจะได้อาหารเย็นแบบคุ้มค่าแล้วเนี่ย
ครับ
วันนี้เราเดินทางแบบคุ้มค่ามากจริงเอาเป็นว่าเราสองคนนะคะขอตัวปิดรายการกันก่อนเลยดีกว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากดูเราซ้ำๆอีกหลายๆรอบนะคะสามารถเข้าไปที่
จริง
YouTube Channel JapanX TV Official ค่ะอย่าลืมกด
ครับผม
Subscribe ให้ด้วยนะ
ใช่แล้วนะครับอยากพูดคุยพวกเราอย่าลืมนะฮะ Facebook ของทางรายการด้านล่างเลยนะครับ
หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับการเดินทางต่างๆร้านอาหารหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Japan Holiday ได้เลยค่ะ
รวมถึงนะครับดูพวกเราผ่านทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับของทาง Now 26 ก็ด้านล่างนี้ดูได้เลยเข้าได้เลยนะครับวันนี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับสัปดาห์หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงติดตามได้เลยกับ majide Japan X วันนี้เราสองคนไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
ของฉันไหม้แล้ว
โอ้ยมัวแต่บ๊ายบายกินก่อนกินก่อน
เอา สำหรับสัปดาห์นี้นะคะอุ้มก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งที่ชื่อว่าเมืองยูฟูอิน ยูฟูอิน Floral Village แต่เข้ามามันคล้ายๆเหมือนบ้านคนแคระเนาะมันจะเป็นแบบบ้านหลังเล็กๆอ่ะตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าทะเลสาบกิริงโกะที่เป็นภูเขาล้อมรอบสวยงาม
ใช่ใช่ ภูเขา โหดีจังเลยอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่อควาเรียมที่ชื่อว่าอุมิทามาโกะนั่นเองนะคะอยู่ติดริมทะเลเลย
ครับ
โอ้
ทำได้ปะเนี่ยฮะ ทำได้ปะ เนี่ย
ซิทอัพค่ะ โอ้ โอ้โห ได้แล้วครับ